เทคนิคง่ายๆในการแยก แชทส่วนตัวแชทกลุ่ม บัญชีทางการ หรือแม้แต่ Line Open Chat เพื่อให้เราไม่พลาดข้อความสำคัญสำคัญ ทำได้ง่ายๆ ตาม Krunaiit ไปดูเลยครับ ก่อนอื่นให้เราแตะที่ไอคอน Line นะครับ จากนั้นแอป Line ก็จะเปิดขึ้นมา ให้เราไปแตะที่ รูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนหาเมนูที่เขียนว่า Line Lab นะครับ แตะที่เมนู Line Lab จากนั้น ให้เรา หาเมนูที่เขียนว่า Chat Folder นะครับ ซึ่งถ้าเป็น iPhone เนี่ยเขาจะอยู่ด้านบนนะครับ ให้เราแตะ สวิตช์ Chat Folder เนี่ยนะครับ ให้เป็น on แบบนี้นะครับ ขึ้นสีเขียวแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราปิด กากบาทออกไป อันนี้ให้เรามาแตะที่แชทของเรานะครับ จะสังเกตเห็นว่าข้างบนนะครับ เมนูข้างบนเขาจะมีการแบ่งกลุ่มเป็นเพื่อน และเป็นกลุ่มแชท แล้วก็เป็นบัญชีทางการ แล้วก็เป็นกลุ่ม Open Chat แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถแยกกลุ่มไลน์กลุ่มแชท ออกจากกันทำให้เรา ไม่พลาดข้อความ ที่เพื่อนเราส่งมาหรือกลุ่มต่างๆส่งมาให้เรานะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ Krunaiit ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ Krunaiit ด้วยนะครับ สวัสดีครับ